ประชาสัมพันธ์จังหวัด PRD3 บอกข่าวเล่าเรื่องนะครับ วันนี้จะได้มาอู้จากันกับท่านฐานิตาแจ้งชาติประชาสัมพันธ์จังหวัดลำพูนอยู่ในสายกับเฮาแล้วท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดลำพูนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับหัวหน้าละปูนก็คงบ่ต่างจากเชียงใหม่เนาะฝนตกเหมือนกันเนาะหัวหน้าเนาะช่วงนี้
โอ้ใช่เลยค่ะเช้านี้นี่คือแบบว่าตกปรอยๆแต่ว่า
ครับ
สังเกตตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะประมาณหลัง6
ครับ
โมงเย็นก็คือปรอยๆมายาวเลยค่ะน่าจะแบบต่อเนื่องสลับหยุดแล้วก็เช้าเนี่ยก็เพิ่งซาไปเมื่อตอน9
อืม
โมงกว่านี้เองค่ะ
ครับก็ดูแลสุขภาพกันตัวเนาะพี่น้องจังหวัดละปูนนะครับหันว่าตอนนี้ละปูนมีงานให้เฮาไปแอวกันหลายงานเหมือนกันนะครับหัวหน้าแล้วก็แหมงานหนึ่งตีจะปิกมาแล้วแล้วก็จัดก่อนเปิ่นตัว งานสักการะพระนางจามเทวีและงานฤดูหนาวปีนี้จัดวันไหนถึงวันไหนก็ครับหัวหน้าครับ
ค่ะก็สำหรับงานฤดูหนาวของจังหวัดลำพูนนะคะปีนี้ก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ 28 พฤศจิกายนถึงวันที่ 7 ธันวาคมค่ะก็รวมทั้งหมด 10 วัน 10 คืนนะคะณบริเวณพื้นที่เอกชนบ้านแม่สารป่าแดดค่ะซึ่งก็เป็นสถานที่เดียวกับที่จัดเมื่อปีที่แล้วค่ะอยู่ในพื้นที่ตำบลเวียงยองอำเภอเมืองลำพูนจังหวัดลำพูนค่ะ
อืม ครับซึ่งก็ถือว่าเป็นจังหวัดแรกที่จัดก่อนเปิ่นเพราะจังหวัดอื่นนี่เปิ่นยังบ่ได้มีแผนจัดกันเตื้อมันก็หัวหน้าครับ
ใช่ค่ะคือปีนี้เนี่ยเราขยับมาเร็วขึ้นซึ่งจริงๆวางแผนไว้ประมาณ2-3เดือนแล้วนะคะ
ครับ
ขยับมาเร็วขึ้นประมาณเกือบอาทิตย์อะค่ะจากเดิมเราจะจัดประมาณช่วงต้นเดือนธันวาคมปีนี้ก็ขยับมาอีก 2-3วันเนาะมาเริ่ม28พฤศจิค่ะ
อื ม ครับ
ซึ่งการจัดงานฤดูหนาวของทุกปีของลำพูนเนี่ย จุดประสงค์หลักๆก็คือเพื่อที่จะเป็นงานสักการะพระนางจามเทวีแล้วก็ควบในเรื่องของงานฤดูหนาวประจำปีของลำพูนด้วยนะคะ โดยการจัดงานฤดูหนาวเนี่ยเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระนางจามเทวีค่ะซึ่งถือว่าเป็นองค์ประถมกษัตริย์ของเมืองลำพูนนะคะผู้ก่อตั้งนครหริภุญชัยมามากกว่า 1,300 ปีค่ะแล้วก็ปีนี้ก็จะจัดภายใต้ของการแสดงความอาลัยถวายเป็นพระราชกุศลของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบกิจกรรมต่างๆให้สอดรับกับช่วงเวลาของการไว้อาลัยพระองค์ท่านด้วยค่ะ
ครับ ก็พูดถึงการจัดงานถึงแม้ว่าเฮาจะจัดก่อนเปิ่นแต่ก็ยังคงเป็นเรื่องของการแสดงศิลปวัฒนธรรมมีการนำสินค้าโอท็อปมาขายมาจำหน่ายกันเหมือนเดิมนะหัวหน้าเนาะ
ใช่ค่ะแน่นอนยังคงเรื่องของการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมของลำพูนนะคะ
ครับ ครับ
การสนับสนุนสินค้าโอท็อปเพื่อให้ประชาชนนักท่องเที่ยวเนี่ยได้เป็นอีกโอกาสหนึ่งนะคะที่ได้เข้ามาเลือกชมเลือกซื้อสินค้าทั้งเป็นของฝากของที่ระลึกแล้วก็ของขวัญในช่วงปีใหม่ ที่จะเข้าสู่ปีใหม่ 2569 ด้วยค่ะ
ครับ
ซึ่งพิธีเปิดงานเนี่ยก็จะเริ่มอย่างเป็นทางการก็คือวันแรกเลยวันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายนค่ะ ช่วงเวลา 18:30 น.ค่ะ
ครับ วันตี28วันศุกร์มีพิธีเปิดและมีกิจกรรมสำคัญอะหยังพ่องครับหัวหน้าครับในวันนั้น
ค่ะก็วันที่ 28 เริ่มตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
ครับ
ช่วงเช้าจะเป็นพิธีบวงสรวงพระนางจามเทวีก่อนค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะณบริเวณลานอนุสาวรีย์พระนางจามเทวี
ครับ
แล้วก็ต่อด้วยช่วงค่ำอย่างที่นำเรียนเมื่อสักครู่ก็คือมีพิธีเปิดงานช่วง 18.30 น.ค่ะ แล้วก็ต่อด้วยกิจกรรมก็คือมีการเปิดตัวผู้เข้าประกวดนางสาวลำพูนประจำปี 2568 แล้วก็มีการประกวดมิสเตอร์ลำพูนประจำปี 2569 หรือว่า 2025 ต่อเลยค่ะ ในค่ำของวันที่ 28 ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งค่ะ
ครับครับ
สำหรับการประกวดนางสาวลำพูนนะคะ ปีนี้ก็จะจัดงานอยู่ 2 วันค่ะ
ครับ
วันแรกก็คืออย่างที่บอกวันเปิดงานก็คือ 28 พฤศจิกเนี่ยก็จะมีการเปิดตัวก่อนมาโชว์ตัวกันก่อน
ครับ
แล้วก็วันที่เป็นการแข่งขันรอบตัดสิน ก็คือจะจัดขึ้นในวันที่ 6 ธันวาคมค่ะ
ครับ
ก็ปีนี้รางวัลยังเต็มที่เหมือนเดิมนะคะสำหรับคนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศก็คือได้รับการคัดเลือกเป็นนางสาวลำพูนเนี่ยจะได้รับเงินรางวัล 40,000 บาทนะคะ พร้อมมงกุฎถ้วยรางวัลแล้วก็สายสะพายรวมทั้งรางวัลสนับสนุนจากสปอนเซอร์นะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีรองอยู่อีก 4 อันดับด้วยกัน ทั้งรองอันดับ 1 ถึงรองอันดับ 4 นะคะ ซึ่งอันดับ 1 เนี่ยจะได้เงินรางวัล 20,000 บาท อันดับ 2 10,000 บาท อันดับ 3 และอันดับ 4 จะได้ 5,000 บาท ซึ่งทั้ง
อืม
4 อันดับเนี่ยจะได้รับรางวัลเพิ่มเติมเป็นสายสะพายถ้วยรางวัลแล้วก็ของรางวัลจากผู้ให้การสนับสนุน
ครับ
แต่ว่าเรายังมีรางวัลพิเศษอีก 2 รางวัลด้วยนะคะ ก็คือรางวัลขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชน ได้รับเงินรางวัล 5,000 บาท พร้อมสายสะพายแล้วก็ถ้วยรางวัล แล้วก็รางวัลขวัญใจมหาชนค่ะ ได้รับเงินรางวัล
อืม
5,000 บาท พร้อมสายสะพายแล้วก็ถ้วยรางวัลเช่นเดียวกันค่ะ รวมทั้งหมดก็ประมาณรางวัลของนางงามนางสาวลำพูนเนี่ย
ครับ
5 นะคะ แล้วก็รางวัลอีก 2 รางวัลก็คือขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชน แล้วก็ขวัญใจมหาชนอีก 2 ค่ะ รวมเป็น 7 รางวัลค่ะ
อืม ก็ไปชมไปเชียร์กันได้เปิดตัวเตื้อแรกให้เขาได้หันก่อนวันตี28แล้วก็แข่งกันแต้ๆก็คือวันตี6ธันวาคมนะครับหัวหน้าครับ
28 ใช่ค่ะ ก็คือก่อนวันที่เราจะเป็นวันสุดท้ายคือวันที่
ครับ
7 ธันวาค่ะ
ครับ อู้ถึงพอผ่านพิธีเปิดไปแล้ว28วันอื่นๆแล้วครับหัวหน้าครับนักท่องเที่ยวไปแอลนี่จะได้หันอะอย่างพ่องในแต่ละวันครับหัวหน้าครับ
โอ้โห ไม่อยากจะบอกเลยว่าจัดเต็มทุกวันค่ะ
ครับ
ก็คือหลังจากวันที่ 28 ที่อย่างที่นำเรียนไปแล้วนะคะ ก็ 29 ค่ะ จะมีการประกวดหนูน้อยลำพูนค่ะ ประจำปี 2568 นะคะ
ครับ
วันที่ 30 เราก็จะมีการแสดงของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่ง น่าจะเป็นธีม Cowboy Night นะคะ ให้เหมือนกับมาอยู่ในบรรยากาศคาวบอย
อืม
แล้วก็มีสินค้าเกษตรของในพื้นที่ลำพูนมาทั้งขายมาทั้งโชว์นะคะ
ครับครับ
วันที่ 1 ธันวาจะเป็นการแสดงของนักเรียนโรงเรียนจากคำโรงเรียนในพื้นที่ของจังหวัดลำพูนนะคะ
ครับ
หลักๆก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรมพื้นที่สร้างสรรค์ To be Number One ลำพูนด้วยนะคะ วันที่ 2 ธันวาจะมีการประกวดราชินีแห่งความงามลำพูน หรือว่า Queen of Beauty ลำพูน 2568 นะคะ วันที่ 3 ธันวาจะเป็นการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งของกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็สตรีแม่บ้านนะคะ วันที่ 4 ธันวาค่ะ จะเป็นการแสดงของกลุ่มวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ลำพูนนะคะ วันที่ 5 ธันวาแน่นอนค่ะวันสำคัญของชาตินะคะ
ครับ
จะมีการแสดงเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จ พระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะคะ ก็รัชกาลที่ 9 ของเรานะคะ
ครับ
แล้วก็วันที่ 6 ธันวาค่ะ จะมีการประกวดนางสาวลำพูนอย่างที่นำเรียนนะคะ รอบตัดสินค่ะ
ครับ
และปิดท้ายวันที่ 7 แน่นอนไฮไลท์ของเรา ก็คือนอกจากจะมีการแสดงของนักเรียนในโรงเรียนในสังกัดลำพูนแล้ว ก็ยังมีไฮไลท์คือการหมุนวงล้อ ออกรางวัลสลากกาชาดการกุศลของจังหวัดลำพูนค่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นไฮไลท์เพราะว่าปีนี้
ปีนี้สลากกาชาดรางวัลใหญ่เป็นอะหยังบ่ฮู้ครับหัวหน้าครับ
รางวัลใหญ่ของเราจะเป็นรถยนต์ Fortuner
โห
นะคะ แล้วก็จะมีรถกระบะขนของ ของแบบขนของประมาณแบบขนผักขนสินค้าทางการเกษตรอะค่ะเหมือนรถกึ่งๆรถบรรทุกเนาะแต่เป็นแบบไซส์
ครับครับ อืม
ใหญ่กว่ารถกระบะนิดนึง แต่ว่าไซส์ย่อมลงมาจากรถบรรทุก6ล้อ
ครับ
ประมาณค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ยังมีพวก เครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือมอเตอร์ไซค์ปีนี้ก็กว่า 20 คันเลยนะคะปีนี้มอเตอร์ไซค์เยอะมาก
อืม โห
ใครที่แบบ เอ๊ะลุ้นอาจจะแบบเอ้ยไม่ต้องถึงรางวัลใหญ่ก็ได้ อย่างน้อยแบบ
ครับ
มอเตอร์ไซค์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้านี่ก็เพียบเลยค่ะ
ครับ
รับรองปีนี้คือสลากกาชาดเราขายในราคา100 บาท แต่ว่ารางวัลนี่คือกระจายมีความ ลุ้นว่าจะน่าจะได้รับรางวัล
อืม
ค่อนข้างเยอะอะค่ะ
ครับ
ปีนี้ ค่ะ
100 บาทได้ทำบุญตวยได้ลุ้นรางวัลแหมตวยเนาะหัวหน้าเนาะ
ใช่ค่ะ อย่างน้อยก็เปิดดวงก่อนเนาะอยากให้เปิดดวงกันก่อนปีใหม่
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าอย่างที่ทางพิธีกรบอกไปแล้วว่าลำพูนก็คือเปิดตัวแล้วก็มีงานฤดูหนาวก่อนจังหวัดอื่น เพราะฉะนั้นถ้าคุณมา อุดหนุนสลากกาชาดนอกจากได้เปิดดวงเปิดโชคแล้วก็ยังได้ สนับสนุนให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดลำพูนในเรื่องของกาชาดซึ่งรู้อยู่แล้วว่ากาชาดนี่คือช่วยประชาชนแน่นอนทุกจังหวัดมีนะคะ
ครับ
แล้วก็เผลอๆเนี่ยได้เปิดดวงของตัวเองแล้วปีใหม่อาจจะโชคดีดวงดีกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในรูปแบบอื่นก็ได้
อืม ครับก็28พฤศจิกายนถึงวันที่7ธันวาคม10วัน10คืนเลยนะครับหัวหน้าสำหรับปีนี้
ใช่ค่ะแล้วก็หวังว่าเราน่าจะหมดฝนแล้ว
ครับ ครับ
ตอนนี้นี่ที่ลำพูนนี่คือก็เริ่มเย็นแล้วนะคะตอนคืนเนี่ยเป็นคืนแรกที่ตัวเองไม่ได้เปิดแอร์หรือเปิดพัดลมนอนเลย
อืม ครับครับ
ค่ะ
ครับอากาศเย็นสบายก็เตรียมไปแอวกันเนอร์คุณผู้ชม28พฤศจิกายนถึง7ธันวาคม10วัน10คืนนะครับตีบ้านแม่สานประแดดนะครับสำหรับงานฤดูหนาวปีนี้อู้ถึงกิจกรรมแห่มต่อไปแล้วครับหัวหน้าครับมีกิจกรรมอันอย่างพ่องที่จะได้เชิญชวนนักท่องเที่ยวไปแอวกันในช่วงนี้ครับหัวหน้าครับ
ค่ะ ขอทิ้งท้ายเรื่องของงานฤดูหนาวอีกนิดนึงนะคะ
ครับ
นอกจากสลากกาชาดแล้วอะค่ะเรายังมีกิจกรรมออกร้านมัจฉากาชาดก็คือกิจกรรมนี้ก็คือการตักไข่อะค่ะในนี้เราจะมีการจำหน่ายบัตรกาชาดในราคาแค่บาทละ20
อืม
บาทแล้วก็ไปตักไข่เพื่อที่จะลุ้นรางวัล
ครับ
ก่อนที่จะแบบไปลุ้นรางวัลสลากกาชาดอีกทีนึงพูดง่ายๆคือถ้าในงานเนี่ยก็คือลุ้นแล้วได้รางวัลเลย
อ๋อ ครับครับ
ก็คือมีทั้งรถมอเตอร์ไซค์นะคะมีทั้งตู้ทีวีตู้เย็นพัดลมจักรยานไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายค่ะอันนี้ก็
ครับ
ลุ้นแบบต่อหน้าได้เลยคือไปซุ้มกาชาดเนี่ยแล้วก็ไปตักไข่ได้ลุ้นก่อน
อืม ครับ
อันนี้คือทุกวันนะคะ
ครับครับ
แล้วก็แค่วันที่7ก็คือไฮไลท์ที่เราจะหมุนวงล้อแล้วก็รู้เลยว่าคุณจะได้ไปได้รางวัลอะไรในสลากกาชาดอีก แต่ว่าถ้าเกิดคุณบอกว่าเอ๊ะยังไม่ได้ซื้อสลากเลย
อืม
ในงานก็ยังมีขายอยู่นะคะ
ครับ
ก็ยังไปลุ้นตรงนั้นได้อีกค่ะ
สลากบ่หมดเตือนะครับก็มีตึงรางวัลตีแจกกันเป็นประจำตีมีการตักไข่แล้วก็ลุ้นรางวัลกันในแต่ละวัน20บาทต่ออันเนาะแล้วก็รางวัลใหญ่ที่เป็นการหมุนวงล้อก็ลุ้นคืนสุดท้ายนะครับหัวหน้าครับ
ยังค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับอันนั้นก็อาจจะเป็นการทำบุญร่วมกับกาชาดจังหวัดลำพูนแล้วก็ได้ลุ้นรางวัลกันในแต่ละวันกันตัว
สำหรับ ค่ะ
ครับ อู้ถึงกิจกรรมต่อไปแล้วครับหัวหน้าครับตีช่วงนี้จะได้เชิญชวนนักท่องเที่ยวไปแอวกันครับ
ค่ะก็ต่อเนื่องค่ะอย่างที่ได้มีโอกาสได้ เล่าสู่กันฟังนะคะออกอากาศเมื่อของเดือนที่แล้วเนาะเล่าถึงกิจกรรม
ครับ
ย่านเมืองเก่าข่วงพันปีถนนรถแก้ว
ครับ
ซึ่งเราจัดยาวค่ะไปตั้งแต่ ปลายเดือนกันยาคือ27กันยา ยาวถึง 4 มกราเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ยังมีกิจกรรมนี้อยู่ แต่ว่าเราก้าวเข้าสู่กิจกรรมสัปดาห์ที่
ครับ
9 แล้ว เพราะว่าถ้านับถึงกันยาจนถึง
อืม
4 มกราเนี่ย เราจะจัดทั้งหมด 15 สัปดาห์ด้วยกัน
ครับ
นะคะ ตอนนี้ก็คือเข้าสู่เฟสที่ 3 แล้วก็คือจะเป็นกิจกรรมในสัปดาห์ที่ 9 ถึง 15 นะคะ ในกิจกรรมสัปดาห์ที่ 9 ก็คือสัปดาห์ที่จะถึงเนี้ยค่ะ ช่วงวันที่ 22 ถึง 23 พฤศจิกายนเนี่ย จะเป็นกิจกรรมในธีมของ ผ่านอาหารตามกาลนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของร้านอาหารดังในอดีตที่เคยโด่งดัง
ครับ
แล้วก็ปัจจุบันนี้ ก็ยังมีอยู่นะคะ อย่างเช่น ร้านกาแฟลุงสม ไส้อั่วยายปีนะคะ
ครับ
กล้วยทอดป้าศรีแล้วก็ขนมจีนที่สถานีรถไฟลำพูนนะคะ อันนี้ก็
อืม
เอาไม่ต้องไปถึงสถานที่จริง
ครับครับ
เอาอาหารมาจัดให้ได้ชิมกันเลยที่บริเวณข่วงพันปีถนนรถแก้ว ซึ่งอยู่ติดกับวัดพระธาตุหริภุญชัยนะคะ ไปเที่ยวกันได้
ครับ
อันนี้คือสัปดาห์ที่ 9 สัปดาห์ที่ 10 นะคะ ก็คือช่วงวันที่ 29-30 พฤศจิกายน จะเป็นธีมงานร้านอาหารมากในกาดก็นำเสนอเรื่องราวของตลาดโบราณในครั้งอดีตนะคะ
ครับ
สัปดาห์ที่ 11 จะเป็นธีมต้องไม่พลาดอาหารแห่งการเดินทาง ก็อยู่ในช่วง 6-7 ธันวาคมนะคะ ช่วงนี้จะเป็นธีมเรื่องของยานพาหนะการเดินทางสมัยอดีต การค้าขายอาหารตามเส้นทางสัญจรการเดินทางของในตัวเมืองลำพูนนะคะ
ครับ
สัปดาห์ที่ 12 ค่ะ ช่วงวันที่ 13 ถึง 14 ธันวาทีมงานนครแห่งสถาปัตยกรรมนำเสนอเรื่องราวสถาปัตยกรรมในเมืองลำพูนค่ะนะคะ
อือ
แล้วก็สัปดาห์ที่ 13 นะคะ ช่วงวันที่ 20 ถึง 21 ธันวาคม
ครับ
ทีมงานความสำคัญของสถานที่นำเสนอเรื่องราวสถานที่สำคัญของเมืองลำพูนค่ะ
อืม
ต่อกันด้วยสัปดาห์ที่ 14 ก่อนสัปดาห์สุดท้ายนะคะ จัดช่วงวันที่ 27 ถึง 28 ธันวาคมก็คือสิ้นปีละทีมงานนครแห่งสถาปัตย์นะคะ ความสำคัญของสถานที่ก็คือนำเสนอเรื่องราวสถาปัตยกรรมสำคัญในเมืองลำพูนค่ะ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายค่ะ สัปดาห์ที่ 15 นะคะ ช่วงวันที่ 3 ถึง 4 มกราคมก็คือเข้าสู่ปีใหม่ของเรานะแล้วนะคะ
ครับ
ก็คือปิดท้ายด้วยทีมงานที่นี่ความสุขในลำพูนค่ะแหมชื่อเราก็จะตั้งให้
อืม
สมกับช่วงปีใหม่นะคะ
ครับ
ก็คือนำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์สำคัญในอดีตค่ะ การมาเยือนของบุคคลสำคัญ เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ของเมืองลำพูนค่ะ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ
ครับ
ใครมาเที่ยวลำพูนนี่ก็คืออย่างน้อยช่วง วันศุกร์เรายังมีถนนคนเดินลำพูนเช่นเดิมค่ะ บริเวณหน้าวัดพระธาตุนะคะ
ครับ
วันเสาร์อาทิตย์ก็คือถนนคนเดิน
อืม
ของลำพูนที่ต่อเนื่อง ก็คือข่วงรถข่วงเนี่ยแหละค่ะข่วงรถแก้วนะคะถนนคนเดินในเรื่องของวัฒนธรรมค่ะ
ครับ ครับ
ยาวเลยค่ะมาเที่ยวมาแอ่วกันได้ที่สำคัญต้องบอกก่อนว่าโคมหลากสีเรายังอยู่นะคะ
อ๋อ
ในเส้นทางหลักคือเรายังมีโคมหลากสีอยู่
ครับครับ
คือบางส่วนเนี่ยในบริเวณวัดพระธาตุเราเก็บไปแล้วก็ด้วยกาลเวลาเนาะมันก็โดนทั้งฝนโดนทั้งแดดก็มีเก็บไปบางส่วนแต่ว่านักท่องเที่ยวก็ยังถ่ายรูปกับโคมไฟสวยๆได้นะคะบริเวณที่เป็นเส้นทางหลักก็คือเส้นหน้าวัดพระธาตุหริภุญชัยนะคะ
ครับ อื ม ครับ
ยาวไปจนถึงถนนข่วงรถแก้วนะคะข่วงพันปีเนี่ยก็ยังมีอยู่ค่ะ
อ๋อก็จัดกันทุกเสาร์ทุกติดไปจนถึงปีหน้าเลยสำหรับตรงบริเวณควงพันปีเนาะ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นแห่งหนึ่งงานที่จัดกันต่อเนื่องแล้วก็จัดกันเมินขนาดเลยนะครับแต่ในแต่ละเสาร์ติดมันจะมีกิจกรรมบ่เหมือนกันมันจะบ่ซ้ำกันฉะนั้นต้องไปแอลทุกเสาร์ทุกติดเลย
ใช่ค่ะยิ่งถ้าไปช่วงที่บอกว่าตรงกับงานฤดูหนาวนี่ก็
ครับ
two in one เลยนะคะ
ครับ
ก็ไป ได้ทั้งข่วงพันปีแล้วก็ไปงานฤดูหนาวได้เลยงานฤดูหนาวเนี่ยถ้าใครนึกทำเลไม่ออกสมมุติว่าเราเดินทางมาจากเชียงใหม่เนาะหรือเดินทางมาจากลำปางเราก็จะเจอแยกดอยติซึ่งแยกดอยติเนี่ยเราจะเห็นครูบาศรีวิชัยองค์ใหญ่
ครับ ครับ
ที่ตรงก่อนถึงแยกเลยตรงนั้นนะคะแล้วก็เลี้ยวเข้ามาในเมืองลำพูนคือเลี้ยวเข้ามาปั๊บก็คือจะเป็นเส้นหลักเลยอะค่ะแล้วก็ยูเทิร์นไปก็คือจะเห็นบริเวณจัดงานจะมีทั้งแสงสีเสียงแบบ
ครับ อืม
ตั้งเป็นไฟสูงเสาไฟสูงๆอะเห็นเลยว่าอันเนี้ยมันต้องมีการจัดงานใหญ่โซนนั้นนะคะก็คือก่อนเข้าเมืองก็จะเห็นเลยว่าเป็นสถานที่จัดงานฤดูหนาวค่ะ
ครับ ครับ แต่ถ้าเป็นงานตีหัวหน้าอู้ตะกี้ก็จะอยู่ตีแถวยานวัดพระธาตุหริภุญชัยด้านหลังก็จะเป็นตรงบนห้องว่าขวางพันปีถนนรถแก้วอีน่ะก็แอลกันกู้เสากู้ติดได้
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ มาถึงงานสุดท้ายที่ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดละปูนจะได้เจิญจวนกันในช่วงนี้สีสันศิลป์ถิ่นละปูนอันนี้คือเป็นงานจัดกันที่ไหนจะได้ครับหัวหน้าครับ
ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยลำพูนมีอีเวนต์แล้วก็งานแบบไฮไลท์ที่เกี่ยวกับงานท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะซึ่งงานที่เมื่อสักครู่พิธีกรพูดเนี่ยเป็นงานที่ทางททท.ใหญ่
ครับ
ร่วมกับททท.สำนักงานลำปางค่ะ
ครับ
มาจัดที่ลำพูนจริงๆแล้วเนี่ยเราตั้งใจจะจัดช่วงกลางเดือนพฤศจิแต่ด้วยที่ติดงานของพระพันปีนะคะเราก็เลยขยับมาจัดเป็นช่วงของ
ครับ
วันที่ 23 ถึง 28 ธันวาคม 2568 นี้ค่ะ
ครับ
ก็คือพูดง่ายๆคือมาแบบต่อจากงานฤดูหนาวเลย เว้นอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆ
อืม
2 อาทิตย์ก็จะต่อด้วยงานนี้ เรียกว่างานสีสันศิลป์ถิ่นลำพูนนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยมีชื่อภาษาอังกฤษว่า ลำพูน Light and Craft ค่ะ นะคะ งานนี้ก็จะมีการจัดแถลงข่าววันที่ 15 ธันวาคมนี้นะคะ ไฮไลท์ในงานนี้นะคะ ก็เน้นการเช็คอินนะคะ 10 จุดเลยค่ะ ไฮไลท์นะคะ
ครับ
10 จุดถ่ายภาพในงานนะคะ แล้วก็มีทั้งแบบ เก็บมุมภาพประทับใจ เราจะเน้นบรรยากาศกลางคืนค่ะ
อืม
เพราะว่าอันเนี้ยเราจะเน้นความประทับใจในยามค่ำคืน เนรมิตพื้นที่ด้วยเทคนิค art ในแนวศิลปะอะค่ะ ในแนว art ในแนว
ครับ
light up แล้วก็ projection mapping กระจายทั่วทุกพื้นที่ในถนนวังซ้ายจังหวัดลำพูนนะคะ
ครับ
ซึ่ง 10 โซนไฮไลท์ในพื้นที่เนี่ย เราจะเริ่มที่ 1 ก็คือโซนของถนนวังซ้าย ในธีมของโคมคำส่องแสง ซึ่งเส้นทางเนี้ยจะถูกออกแบบให้เต็มไปด้วย ภาพลวดลายจาก Global Projector นะคะฉายลงบนพื้นถนนเลย
ครับ
แล้วก็ผนังอาคารโบราณ ลวดลายที่ใช้ก็จะเป็นโคมล้านนา แล้วก็ดอกไม้พื้นถิ่นนะคะ ในเชิงความหมายของวัฒนธรรมของจังหวัดลำพูน สื่อถึงความเป็นถนนคนเดินค่ะ อันนี้คือแบบจุดแรกนะคะ
ครับ ครับ
จุดที่2เราจะเป็นข่วงพันปี ก็ตรงนี้ก็จะเชื่อมต่อจากข่วงพันปีจากกิจกรรมที่พูดเมื่อสักครู่นะคะ นอกจากเดินช้อปปิ้งแล้วก็ยังจะต่อด้วยถนนสายรุ้งแห่งศิลป์ตรงนี้ก็จะเป็นลานกว้างๆเลยค่ะ ออกแบบด้วยไฟ light up หลากสี ส่องไปทั่วบริเวณเลย เหมือนเรากำลังเดินลอดผ่านม่านแสงสีรุ้งขนาดใหญ่
ครับ
ก็รอบๆก็จะเป็นอาคารโบราณนะคะ ส่องไฟให้เห็นเหมือนกับ ความมีชีวิตชีวาขึ้นมาเลย นักท่องเที่ยวก็จะได้สัมผัสถึงพลังแสงที่โอบล้อมไว้ทั้ง4ทิศนะคะ สีสันก็จะสร้างความตื่นตาตื่นใจ แล้วก็ยังให้เห็นบรรยากาศของการย้อนกลับไปสู่วิถีเมืองเก่าแบบร่วมสมัยนะคะ นี่คือจุดที่2
อืม ครับ
จุดที่3ค่ะ จะเป็นถนนในซอยข้างพิพิธภัณฑ์แห่งชาติหริภุญชัย ใช้ชื่อว่าร้อยเรียงแสงโคม จุดนี้เนี่ยนอกจากว่า นักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่ไปเที่ยวในลำพูนเนี่ยจะอยากไปชมพิพิธภัณฑ์ไนท์มิวเซียมแล้ว ออกมาปั๊บเส้นนี้เราจะเนรมิตให้
ครับ
เป็นเส้นทางที่ประดับด้วยโคมล้านนาหลากสีร้อยเรียงตลอดสองข้างทางเลยนะคะ แล้วก็มีลวดลายของดอกทองกวาวค่ะ
ครับ
ประดับอยู่บนโคมด้วย ก็จะให้บรรยากาศเหมือนกับ
อืม
เดินเข้าสู่แบบเทศกาลล้านนาในอดีต แต่ว่ามีความสดใสของบรรยากาศที่เราแตกตั้งด้วยโคมไฟแล้วก็แสงสีแสงไฟอะนะคะเชิญชมแล้วก็เก็บภาพได้
ครับ
อันนี้คือจุดที่3นะคะ
ครับ
จุดที่ 4 ค่ะ ก็เมื่อกี้พูดไปแล้วก็คือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติหริภุญชัย ในธีมแสงร่มเมืองนะคะ จุดนี้ก็คือจะประดับด้วยร่มล้านนาค่ะ
ครับ
ร่มในที่นี้คือร่มจริงๆนะคะ ร่มเหมือนที่เราไปเห็นที่แบบล้านนาก็คือร่มสันกำแพงอะไรเงี้ยเนาะถ้าจะนึกภาพนะคะ
อืม ครับครับ
ตรงนี้จะเป็นร่มที่ประดับด้วยไฟ light up ค่ะ แต่ละคันก็ไม่เพียงที่จะส่องแสงในร่ม
ครับ
ยังสะท้อนเงาลงบนกำแพงเก่าด้วย ทำให้เกิดภาพซ้อนที่สวยงามเหมือนงานจิตรกรรม
ครับ
อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ไม่อยากให้พลาดเลย
อื
นะคะ
ม
แล้วก็จุดที่ 5 ค่ะ จะเป็นจุดของพิพิธภัณฑ์ชุมชนเมือง ใช้ชื่อว่าเรือนลำพูนแสงศิลป์ จุดนี้ก็จะถูกแปลงโฉมให้เป็นเวทีของการเล่าเรื่องผ่าน Projection Mapping ก็คือจะสาดแสงสีของกราฟิกลงบนอาคารสถาปัตยกรรมเก่าของล้านนา
ครับ
ภาพที่ฉายออกมาเนี่ยก็จะมีการเล่าเรื่องของลำพูนตั้งแต่ยุคหริภุญชัย ตำนานพระนางจามเทวี ไปจนถึงวิถีชีวิตเรียบง่ายของชุมชนทอผ้า แล้วก็การทำหัตถกรรมภาพลวดลาย
ครับ
อย่างเช่นลายผ้าโบราณเนาะ อย่างเรารู้จักกันก็คือผ้าไหมยกดอกลำพูนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
แล้วก็ยังมีการแสดงเป็นรอบๆด้วยค่ะ ทุกๆ 30 นาทีนะคะแล้วก็จุดนี้ก็ยังมีการแสดงดนตรีประกอบ
ครับ
แสงไฟอย่างลงตัวด้วย แล้วก็อันนึงที่แบบถ้าใครบอกมีเวลาน้อยๆอยากจะชม
ครับ
เรื่องของการแสดงมีไหม จุดนี้มีไฮไลท์อีกอันนึงก็คือการแสดงสั้นๆ
ครับ
ก็คือเป็นการแสดง 5 รอบ วันละ 5 รอบนะคะ รอบละ 10 นาทีค่ะ
อื
ก็คือรอบเริ่มตั้งแต่
ม
1 ทุ่มนะคะ
ครับ
เว้นไปเรื่อยๆ ก็คือ 1 ทุ่มถึงทุ่ม 10 แล้วก็ทุ่ม 40 ถึงทุ่ม 50 2 ทุ่ม
ครับ
20 ถึง 2 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม 10 แล้วก็ปิดท้ายรอบสุดท้ายก็คือ 3 ทุ่ม 40 ถึง 3 ทุ่ม 50 อันนี้ก็สั้นๆอีก 5 รอบ รอบละ 10 นาที
ครับ อืม
อันนี้ผ่านไปแล้ว
ครับ
5 จุดนะ ยังเหลืออีก 5 จุด อีกเริ่มที่จุดที่ 6 นะคะจุดที่
ครับ
6 นี่คือเป็นตรงอาคารสี่แยกมุกดาตัดกับถนนวังซ้ายค่ะ
ครับ
ตรงนี้ให้ชื่อว่าโคมส่องแสง ก็จะเน้นจุดถ่ายภาพบริเวณโซนหน้าน้องลิงลิง หลายคนอาจจะเอ๊ะน้องลิงลิงคือใคร <laughs> น้องลิงลิงนี่คือเป็นมาสคอตโคมล้านนาค่ะ ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนได้สร้างขึ้นมา
อ๋อ
นะคะ ก็จะเป็นลักษณะมาสคอตที่คล้ายกับรูปโคมล้านนาเนี่ยแหละค่ะแต่เรามีน้องมีหน้าตามีจมูกมีปากนะคะ
ครับครับ
เราตั้งชื่อน้องว่าน้องลิงลิงค่ะ
ครับ
ลิงลิงคือความหมายของการกระพริบไฟ
อืม ครับ
แต่ว่าเราใช้ชื่อเหมือนแบบชื่อจำไม่ง่ายชื่อวัยรุ่นหน่อย เหมือนไฟกระพริบปิ๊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 บเนี่ยค่ะ
อ๋อ
แต่เราใช้ชื่อว่าลิงลิงค่ะ
ครับครับ
นะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีตรงหน้าโซนน้องลิงลิงเนี่ยก็จะประดับด้วยโคมล้านนาพร้อมกับร่มสีสันสดใสก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่ถ้าใครผ่านโซนนี้ไปถ่ายรูปได้นะคะ
ครับ
ค่ะ และจุดที่ 7 ค่ะ ก็เป็นผนังอาคารสี่แยกมุกดาตัดกับถนนวังซ้ายใกล้ๆกันเลย แต่ตรงนี้เป็นผนังชื่อว่าน้องลิงลิงเลยตรงนี้จะเป็นออกแบบเป็นแบบแลนด์มาร์คศิลปะร่วมสมัย
ครับ อื ม
แล้วก็มี
ครับ
graffiti character น้องลิงลิง อันเนี้ยถ้าเกิดใครอยากจะเก็บน้องลิงลิงแนะนำเลยมาอีกนิดก็คือมาถึงจุดเนี้ยแหละค่ะ
อ๋อเป็นจุดที่7นะครับ
เป็นจุดที่ 7 เลยค่ะ
ครับแฮม3 จุดครับหัวหน้าครับ
ค่ะ จุดที่ 8 ค่ะตรงนี้จะเป็นบริเวณทางจอดรถหน้าทางเข้าตรงลานจอด
ครับ
เจดีย์นะคะ ซุ้มประตูแห่งแสงค่ะ
ครับ
ตรงนี้ก็จะออกแบบเป็นประตูแสงนีออนค่ะ
ครับ
ลายเส้นก็คือจะเป็นงานคล้ายๆงานจักสานที่ถักทออย่างประณีตนะคะ
ครับ
วางแนวแสงไฟเป็นแนวโค้ง แล้วก็ลายเส้นสลับกัน ให้เหมือนเป็นเส้นแสงอะค่ะพูดง่ายๆคือใครอยากได้แบบสมัยใหม่โมเดิร์นก็ต้องมาตรงนี้เป็นประตูซุ้มแสงเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะจุดที่
จุดที่เก้าครับ
9 แล้วค่ะ ก็คืออาคารข้างวัดชัยมงคลนะคะ
ครับ
จุดนี้ใช้ชื่อธีมว่า I love ลำพูน แสงใจลำพูนค่ะ
อืม
ตรงนี้ก็จะทำเป็นแลนด์มาร์คแสงไฟนีออนขนาดใหญ่เหมือนกัน และมีตัวอักษรว่า Love ลำพูนเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
พูดง่ายๆคือใครชอบเช็คอินแบบเป็นคำตัวอักษรเนาะ แนะนำให้มาจุดนี้นะคะ
อื
ก็จะผสมผสานระหว่างลวดลายล้านนากับสัญลักษณ์ความเป็นท้องถิ่น
ม
และที่สำคัญก็คือมี คำตัวอักษรคำว่า Love ลำพูนอยู่ตรงจุดนี้ค่ะ
ครับ ปิดท้ายจุดที่10 ครับหัวหน้าครับ
สุดท้ายค่ะมาที่ ก็คือบริเวณกำแพงหน้าลานจอดรถ เราเรียกจุดนี้ว่ากำแพงศิลป์ค่ะ
ครับ
ตรงนี้นะคะ เราจะเป็นจุดที่เป็น Interactive Light Wall นะคะ ติดตั้งด้วยLED
อืม
Tube ก็คือเป็นเหมือนหลอดไฟ LED ที่ปรับแสงตามจังหวะดนตรีหรือว่าเสียงรอบข้าง
ครับ
ก็ถ้าเป็นวัยรุ่นเนาะ มันเหมือนแสงไฟที่กระพริบกระพริบตามแสงดนตรีอ่ะ
ครับ
ประมาณจุดเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้นใครที่แบบชอบจังหวะคึกคักหน่อย
อืม
แล้วก็แบบเปลี่ยนแสงไปเรื่อยๆ แบบสมมุติว่าหน้าเราอาจจะเหมาะกับแสงสีเขียว สีน้ำเงิน
<chuckles>
สีเหลือง
ครับ
ก็ต้องมาจุดนี้ละค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ทิ้งท้ายนิดนึงนะคะ ก็อยากเชิญชวนค่ะ สำหรับใครที่ชอบบรรยากาศ เหมาะกับช่วงปีใกล้ปีใหม่เลย เพราะเราจะจัดงาน 23-28 ธันวาคมนะคะ
ครับ
มาได้ที่งานสีสันศิลป์ถิ่นลำพูน ลำพูน Light and Craft ค่ะ
ครับ
นะคะ 23-28 ธันวา ช่วงตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม ก็เดินกันมาได้เลยค่ะ
อืม
ตั้งแต่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดลำพูนหลังเก่า มาตามถนนวังซ้าย ยาวไปเลย แล้วก็ไปต่อที่ข่วงพันปีนะคะ ช้อปปิ้งตรงนั้นต่อได้อีกเลยค่ะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมนักขนาดเลยนะครับมีโอกาสก็ไปแอวกันได้ตามตีทันประชาสัมพันธ์จังหวัดลำพูนได้เจิญจวนเฮาไปแอวกันวันนี้ขอบพระคุณจะนักนะครับหัวหน้าครับ
เส้นทางเชื่อมกัน ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ครับ